คู่ขวัญดำดง ดาวตลกขวัญใจแม่ยกลิเกกันหรือยัง คุณศราม หรือเบลเอ็นกลาบเป็นคู่ขวัญดำดงที่ดังและเป็นดาวตลกขวัญใจแม่ยกลิเกตัวจริงของเขาเป็นคุณพ่อที่น่ารักมาก ดำดงและคุณศรามของคณะลิเกสำน้ำเพชรเป็นคู่ขวัญคู่ฮาที่เรียกเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมทุกครั้งที่ขึ้นเวทีทั้งการแต่งกายและการกระทำของเขาเป็นสิ่งธรรมชาติ เบลเอ็นกลาบเป็นพระเอกประจำคณะลูกชายของพ่อตุ๊กแกทองเพชรน้อยและพระนางเรืองรองพรนารายณ์นางเอกของลิเกคณะขวัญใจผาภูมิมาลัยนาคพี่ชายของเขาคือบิ๊กเอ็นกลาบและบอลเอ็นกลาบทั้งสามคนเป็นสมาชิกของคณะศรรามน้ำเพชร เบลเอ็นกลาบได้แต่งงานและมีลูกสาวหนึ่งคนและลูกชายหนึ่งคนครอบครัวของเขามีความสุขมากที่มากที่สุดและเป็นที่หลงใหลของแฟนคลับน้องบริงลูกสาวของเขากำลังเริ่มตามรอยคุณพ่อของเธอเป็นนางเอกลิเกตัวน้อย ลูกน้อยน่ารักของเขาถูกพ่อมอบให้กับทุกคนในครอบครัว